ครับสำหรับตอนนี้นะครับเรามาพูดถึงเทคนิคการสงวนพลังงานนะครับเพื่อลดอาการหอบเหนื่อยนะครับโดยที่เรามีวัตถุประสงค์เพื่อลดความต้องการนะครับหรือการใช้ออกซิเจนของร่างกายนะครับแล้วก็มีระยะพักเพื่อขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกให้เพียงพอนะครับเรามีเทคนิคง่ายๆดังนี้นะครับหนึ่งนะครับก็คือการเรียงความสำคัญของกิจกรรมต่างๆนะครับโดยที่เราทำกิจกรรมที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตก่อนอย่างเช่นการอาบน้ำแปรงฟันนะครับการทำกับข้าวนะครับอะไรที่จำเป็นทำก่อนนะสำหรับงานอดิเรกต่างๆเช่นรดน้ำต้นไม้เราก็อาจจะไว้ทีหลังตอนที่เราไม่มีอาการหอบเหนื่อยนะครับสองนะครับก็คือเราควรมี การจัดระยะพักในขณะทำกิจกรรมนะครับอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับเพื่อลดอาการหอบเหนื่อยนะครับให้ร่างกายสามารถขับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ค้างค้างได้นะครับหรือว่าเราอาจจะใช้ การควบคุมการหายใจหรือเทคนิคการหายใจต่างๆเพื่อลดอาการหอบเหนื่อยร่วมด้วยได้นะครับสามก็คือการจัดการงานนะครับที่มีความหนักหรือมีความเร็วมากเกินไปนะครับสำหรับกิจกรรมที่มี ความหนักมากนะครับอย่างเช่นการยกของนะครับเราก็อาจจะพิจารณา ใช้รถเข็นลากจูงแทนนะครับเพื่อลดการใช้พลังงานนะครับหรือ ของที่เราจำเป็นจะต้องหยิบใช้บ่อยๆเราก็อาจจะวางไว้ในระดับที่เราสามารถหยิบใช้ได้ง่ายนะครับไม่ควรจะก้มหรือว่าเอื้อมหยิบเพื่อลดการใช้พลังงานนะครับหรือบางกิจกรรมนะครับอย่างเช่นอาบน้ำเนี่ยถ้าเรายืนอยู่เราใช้พลังงานมากและมีอาการหอบเหนื่อยก็อาจจะพิจารณาในการนั่งทำกิจกรรมต่างๆแทนเพื่อลดการใช้พลังงานแล้วก็สุดท้ายกิจกรรมที่มีการกั้นหายใจเราก็ควรมีการฝึกเทคนิคการหายใจอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อลดอาการหอบเหนื่อยนะครับ